มาเลยจ้าพี่ๆจ๋าวันนี้ flash sale นะคะแมคคาเดเมียอร่อยเต็มคำเหมือนเดิมวันนี้ราคาพิเศษอีกแล้วนะคะเหลือแค่59 บาทถูกกว่าเดิมอีกแม่ ปกติเราขายกันถุงละ 200 บาทนะคะ วันนี้พี่ๆมากดในไลฟ์ไปได้เลย วันนี้นะคะแมคคาเดเมียเม็ดใหญ่เปลือกบางนะคะ เนื้อเยอะตัวนี้อร่อยกรุบกรอบกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ วันนี้โปรซื้อ1นะคะ ได้ไปอีก 2 รวมเป็น 3 ถุงเหลือแค่ 59 บาทเท่านั้นเลยแม่นะคะ รีบกดรีบเก็บได้เลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วเนาะเห็นราคาดีๆ แบบนี้แล้วรีบกดรีบเก็บได้เลย ไม่แนะนำให้เพิ่มสินค้าลงในรถเข็นนะคะ เพราะว่าอะไรตะกร้า flash sale เนี่ยมีน้อยมากๆนะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะ ใครสั่งซื้อก่อนได้ไปก่อนเลย ใครอยากได้คูปองจัดส่งฟรีน้องจ๋าแนะนำให้พี่ๆเนี่ยสั่งไปเลย 3 เซต4 เซตแม่ วันนี้ทานเพลินกันทั้งครอบครัวเลย บอกเลยวันเดียวหมดนะคะ ตัวนี้คืออร่อยหวานมันกรุบกรอบมากๆเลย เป็นความหวานจากธรรมชาตินะจ๊ะไม่มีเติมน้ำตาลอะไรเลยแม่ วันนี้โปรนะคะ ซื้อ 1 แถม 2 นะจ๊ะราคาพิเศษเฉพาะในไลฟ์เลยนะคะ เหลือแค่ 59 บาทเท่านั้นเลยจ้ะ ใครชอบทานถั่วแมคคาเดเมียอยู่แล้วนะคะ พี่ๆสามารถกดไปทานได้เลย ใครเคยทานถั่วแอลมอนด์มาแล้วรู้สึกว่าอุ้ยมันแข็งเกินไป อยากได้ถั่วที่มันแบบมีความมันความหวานความนิ่มนะคะ ความกรุบกรอบนะคะ แม่กดแมคคาเดเมียได้เลย ปกติเราขายถุงหนึ่ง200 บาท วันนี้เปิดพิเศษให้พี่ๆเลยจ้ะ3ถุง 59 บาทแม่ ไม่มีใครทำแน่นอน วันนี้ flash sale เฉพาะในไลฟ์เท่านั้นนะจ๊ะ หมดแล้วหมดเลย ถ้าตะกร้า flash sale หมดเนี่ยน้องไม่มีเติมให้แล้วนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เพราะฉะนั้นเข้ามาแล้วเห็นตะกร้า flash sale แล้วนะคะ 59 บาท สามารถกดสั่งซื้อชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะ วันนี้ราคาพิเศษนะคะ แม่รีบกดรีบเก็บได้เลยนะคะสำหรับแมคคาเดเมียนะคะ ซื้อ 1 ได้ไปอีก 2 รวมเป็น 3 ถุงเหลือแค่ 59 บาทจำนวนจำกัดนะจ๊ะพี่ๆจ๋าใครอยากได้คูปองจัดส่งฟรีกดไปเลย 3 เซตแม่ วันนี้ 3 เซตนะคะ คุณพี่ได้ไป 9 ถุงเลยแม่ขา9 ถุงเลยนะคะ ราคาพิเศษเลยแม่ วันนี้ซื้อ 1 ได้ไปอีก 2 นะคะ รวมเป็น 3 ถุงเหลือแค่ 59 บาท ปกตินะแม่แมคคาเดเมียเนี่ยราคาแพงมากๆเลย วันนี้น้องจ๋าเปิด flash sale ให้พี่ๆเลยค่ะนะคะ ซื้อ 1 ได้ไปอีก 2 เหลือแค่ 59 บาท จัดส่งฟรีจ้ะแม่มีคูปองจัดส่งฟรีกดไปเลยคนละ 3 เซต4 เซตน้องได้คูปองจัดส่งฟรี ใครอยากเก็บเงินปลายทางคุณพี่สั่งซื้อตอนนี้แล้วก็เลือกชำระเงินปลายทางได้เลยนะ ตอนนี้นะคะตะกร้า flash sale ใกล้หมดแล้วจ้ะแม่นะคะแอดมินบอกว่าเหลือไม่ถึง 10 ออเดอร์สุดท้าย ใครเข้ามาแล้วนะคะ อยากได้ราคาดีๆแบบนี้นะคะ รีบกดสั่งซื้อรีบกดชำระเงินได้เลยนะ ใครที่เพิ่มสินค้าลงในรถเข็นอยู่นะคะพี่ๆจ๋าตอนนี้นะคะตะกร้า flash sale จะหมดแล้วน้องจ๋าบอกเลย ถ้าแม่ไม่จ่ายเงินตอนนี้นะคะ ไม่ทันตะกร้า flash sale แน่นอน วันนี้แมคคาเดเมียค่ะแม่ซื้อ 1 ได้ไปอีก 2 นะคะ ราคาเหลือแค่ 59 บาท รีบกดรีบชำระเงินได้เลยค่ะคุณพี่นะคะ ตัวนี้อร่อยกรุบกรอบนะคะ ทานเพลินทั้งครอบครัวเลยนะคะ กดไปทานกันได้ทั้งครอบครัวเลยแม่ ตัวนี้มีไม้แกะให้ด้วยนะคะ ทานง่ายทานอร่อยมากๆเลย เหลือแค่ 59 บาทเท่านั้น คุ้มมาก ใครเข้ามาในไลฟ์น้องวันนี้คือคุ้มสุดแล้วจ้ะพี่จ๋า รีบตุนรีบเก็บได้เลยก่อนที่ตะกร้า flash sale จะหมดนะคะ ใครยังไม่ชำระเงินรีบชำระเงินได้เลย ตอนนี้นะคะแม่ตะกร้า flash sale เหลือไม่ถึง 10 ออเดอร์สุดท้ายแล้วจ้ะ รีบกดสั่งซื้อชำระเงินได้เลยนะคะ